Finish that bit off there, and then we've only got this bit here. There should be plenty here for that.
What is that down there then?
That's a roof.
No. You can put that in more like this.
Yeah. Right, so we get a bit of an idea of size. Just got 28 here.
เดี๋ยวสิให้เงินไปข้างนอก เอาบ่เงิน
Right, hang that in there. Yeah. Well, shove it in the bottom there, there it is.
คุณพ่อสอนงานให้ลูกตั้งแต่อายุน้อยๆทำกันไป เพราะว่า งานแบบนี้มันก็ต้องแบบ สอนกันตั้งแต่น้อยๆเนาะพี่น้องค่ะ
Important goes right in there.
พอแนมมาเห็นแสงมันถึง แสงมันถึง แสงมันเข้ามากพอ แนมบ่เห็นเลย
What we could once we fit get all this, we could, while we're at this, let's get this out of the way. And then it is ready for doing the plasterboards on the ceilings.
You know when we're doing the plasterboard on the ceiling,
Yeah.
should we get this?
Plasterboard I can't do, we have to pay for the people do.
What?
No, the plasterboard down. We can screw all that off. You know, with this all being wood, we can screw it on.
อ๋อ ข่อยแนมบ่เห็นพี่น้องว่าแสงแดดมันเข้ามา ไม่รู้แต่ว่า ไปช่วยพ่อใหญ่ทำงาน ทำเองเพราะว่าถ้าเราจะไปจ้างคนอื่นบอกเลยว่า มันแพงพี่น้องคะ ฝุ่นเยอะ แต่เรา ก็
This next one here.
ช่วยกันทำแนมมาเห็นแสงแดดมันเขา
Shove that in there.
อ่ะให้พ่อใหญ่กับลูกเดี๋ยวค่อยจะหันกล้องให้ดูพี่น้อง ค่อยจะหันกล้องให้เพื่อนๆดู คือแบบพ่อใหญ่แกก็สอนลูก เราพากันติด เขาเรียกว่าอะไรนะ Darling, what you call?
What?
Nah, the one what you put the on, what you call?
Loft insulation.
Say again.
Loft insulation.
Loft insulation ก็คือ
Yeah.
กันความคือข้างนอกหนาว มันหนาวมาก ทุกห้องเลยค่ะเพื่อนๆเราต้องทำแบบนี้บ้านฝรั่ง เนาะ
Oh, another one that's
บ้านคนไทยเราไม่ต้องทำเนาะ โอ้ยคุณพ่อกับลูกก็ คือพ่อใหญ่จ้างคนก็ได้นะ แต่ว่า แกขยันเกินพี่น้องผัวค่อย แกทำเอง แกไม่สบายนะ แต่แกก็ทำเองนะพี่น้อง ทำวันละนิดวันละหน่อยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเราทำกัน วันนี้เสาร์อาทิตย์มีลูกช่วยก็ดีหน่อยที่มีลูกช่วยแม่ก็เป็นคนแบบ ถูพื้นไป คือแบบว่างานง่าย ๆ ที่เราทำไงก็คือฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะ อันนี้อันเก่านะสีเหลือง สีเหลืองนี่อันเก่า อันใหม่ก็จะเป็นออกคล้ายๆ สีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ค่อยซื้อมามันเป็นแบบ เขาม้วนๆมา ก็คือมันจะกันความหนาวที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในบ้าน เรา
But this one, this narrow one.
แกก็
I've got the same one.
บอกลูกนู่นนี่นั่นว่าต้องทำอะไรยังไงนี่แหละค่ะ